สวัสดีค่ะ ดิฉันฐานมน ชลคีรีนะคะ อาการที่เป็นคือตาข้างขวามีน้ำตาไหลตลอดเวลานะคะ ก็เริ่มสงสัยว่ามันเป็นอะไร เพราะเคยผ่านการผ่าตัดมานะคะ เย็บไป 32 เข็มนะคะ เป็นต้อเนื้อ แล้วก็ได้กลับไปรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพนะคะ ทางหมอก็ตรวจออกมาว่าตาของคุณข้างขวา มันจะทำให้ภาพเลือนลาง สาเหตุมันเกิดจากจอประสาทตารั่ว ฉีดยาบางอย่างเข้าที่ดวงตาเลย เข็มก็อยู่ตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 แต่หมอก็บอกว่าไม่ได้รับประกันว่าตาของคุณจะกลับมาปกติ 100% นะคะ หลังจากนั้นดิฉันได้รู้จักผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งที่เรียกว่า Royal Oil นะคะเลยตัดสินใจซื้อนะคะ Royal Oil มาทานแค่เม็ดเดียวทานก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามารู้สึกว่าภาพที่เคยซ้อนๆหรือว่าน้ำตาที่เคยไหล มันไม่มีแล้วความชัดเจนของตัวหนังสือหรือว่าทีวี หรือว่าในภาพในหนังสืออะไรเนี่ยมันชัดเจนหมด แล้วเราก็ไม่ปวดแสบที่ตาด้วย เพราะว่าการที่เราจะไปรักษาเข็มละ 50,000 เดือนละ 50,000 มันก็ใช้เงินไม่ใช่น้อยนะคะ และเราก็เบิกไม่ได้ด้วยนะคะ มันแพงมากนะคะ ขอบคุณ Royal Oil ค่ะ